สบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งกิจกรรมของข้อยเองเนาะ แต่ละเช้าก็สิได้เตรียมอาหารให้แก่นางสับเนาะ นางสับนี่บ่แม่นอันคนเด้อ เป็นน้องหมาเนาะ แต่เก่าก็บ่ได้เกลือเช้าปานนี้เนาะ เนื่องจากว่าเพิ่นเกิดลูกใหม่เป็นหมาแม่ลูกอ่อนเนาะ จำเป็นต้องได้เกลือหลายเทื่อเนาะ มื้อหนึ่งสามคาบว่าซั่นซา มามามา กินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็มาป้อนนมลูกบัดนี้เนาะ ลูกเพิ่นก็อุตส่าห์ว่าหลายโตพี่น้อง มีสองโต ตายแล้วมีดำกับแดง แดงมันคือสีน้ำตาลนี่แหละเนาะบ่แม่น ออกสีแดงแล้วเนาะ สีแม่เพิ่นเนาะ แต่สีแม่สีพ่อเพิ่น <laughs> ไผอยากเลี้ยงทักมาเด้อเนาะ เอาแป้งนัวสองถุงมาแลกเอาเนาะ อยู่บ้านนี้ อ่ามาหลายตัวโพดแล้วบ่มีข้าวเกลือแล้ว ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆอ้ายๆหมู่ๆทั้งหลายแล้วก็ฝากติดตามช่องแหน่เด้อ แขกน้อย HOYKHAN วัดสันดายเนาะ มีข้อคิดดีๆ หรือมีคอนเทนต์หยังที่ว่าอยากให้เฮ็ดก็เม้นกันได้เด้อเนาะ